สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนนะคะสำหรับ episode นี้นะคะ ผ่านไปแล้วค่ะช่วงไตรมาสแรกนะคะของปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ หวานขอเริ่มจากค่ายของ เท็นเซ็นต์ วิดีโอ ก่อนละกันนะคะละครยอดนิยม หก เรื่องของทาง เท็นเซ็นต์ วิดีโอ ค่ะ ซึ่งประเทศไทยก็รับชมกันได้ผ่านแอปพลิเคชัน วี ที วี Thailand นะคะ ก็ หก เรื่องนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ ซึ่งณจุดนี้เนาะในตอนนี้เราดูปฐพีไร้พ่ายกันอยู่นะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ แต่ว่านอกจากเรื่องนี้แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกนะคะ อะไรที่ใช้เป็นตัววัดความดังของละครนั่นก็ต้องเป็นเรื่องราวของเรตติ้งนะคะ แล้วก็ความถี่ในการมี topic พูดคุยกันบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียซึ่งที่จีนเองเขาก็มีตัวที่เป็นเครื่องมือในการวัดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วละครที่มีเรตติ้งสูงๆของ Tencent Video นะคะ เริ่มแรกในต้นปีนี้ก็คือเรื่อง Blossom Shanghai ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็นำแสดงโดยคุณหูเกอร์นั่นเองนะคะ เฮียของพวกเรานั่นเอง ก็เรื่องนี้มีดาราเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะนะคะ แล้วก็ผู้กำกับก็อือหือค่ะ <laughs> ผู้กำกับก็มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ โดย โดยที่เขาอยู่ในสายภาพยนตร์มาก่อนนั่นแหละ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังไม่เข้าไทยสำหรับเรื่องนี้เนาะ ไม่ยอมไม่ยอมให้มา on air ในประเทศไทยนะคะ ก็เลยยังไม่มีซับไทยแล้วก็พากย์ไทยให้ดูกัน แต่ถ้าเพื่อนๆดูซับอิงได้นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ก็สามารถจะดูได้ เรื่องนี้มีลงผ่านทางแอปพลิเคชัน Tencent Video เอง แล้วก็ลงทาง YouTube ด้วยนะคะ ถ้ามีเวลาก็สามารถจะไปติดตามชมกันได้ ก็เป็นเรื่องราวเข้มข้นนะคะ ของการสู้ชีวิตนะคะ ของคุณเป่านั่นเองคือของพระเอกของพวกเราซึ่งก็สร้างเนื้อสร้างตัวในเซี่ยงไฮ้นะคะ แล้วก็จนกลายมาเป็นผู้ที่มีทั้งอิทธิพล แล้วก็เป็นผู้ที่มีคนรักเยอะนะคะ ในเซี่ยงไฮ้ แต่ว่าชีวิตก็มีความขึ้นขึ้นลงลง เพราะว่าคนเรามันจะมีแค่ความสุขอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีศัตรูทางธุรกิจ แล้วก็มีผู้หญิงที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเขาด้วยนะคะ ก็ผู้หญิงที่อยู่ในใจเขาแล้วก็รักสุดๆนั่นก็คือบทของของคุณหวังนะคะ ซึ่งรับบทโดยคุณถังเยี่ยนนั่นเองนะคะก็เปิดปี สองพันยี่สิบสี่ มานะคะ ทาง Tencent Video ส่งเรื่องนี้มานะคะ ก็ถือได้ว่าติดอันดับหนึ่งค่ะ เพราะเรื่องนี้ก็ลงที่ ซี ซี ที วี ด้วยนะคะ ก็มีฐานคนดูแน่นปึ๊กเลยนะคะ แล้วก็ดาราก็เบอร์นี้นะคะ เป็นดาราที่อยู่ในดวงใจของคนจีนอยู่แล้วนะคะ ส่วนทางด้านของจีนคอสตูมโบราณนั้นก็มีอยู่แน่นอนอยู่แล้วก็ปล่อยออกมาด้วยมากมายนะคะแต่ว่าจีนคอสตูมโบราณที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคือปัตตภีไร้พ่ายค่ะ ก็คือเรื่องนี้นะคะ ส่วนจีนปัจจุบันเรื่องอื่นๆนะคะ ก็เรื่องที่อะไรนะความรักท่ามกลางพายุนะคะ อันนี้หวาน ใช้ชื่อตามนวนิยายต้นฉบับค่ะ ละครก็คือเรื่องที่น้องลีโออูของพวกเราแสดงคู่กับน้องเจ้าจินไม้นะคะเรื่องนี้ก็ติดลมบนเช่นเดียวกันนะคะก็ให้คุณค่าทางสุนทรีนะคะสาดน้ำตาลน้ำเชื่อมค่ะโครมคมโครมใส่คนดูเลยนะคะ ณจุดนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะผงาดได้ในตลาดเช่นเดียวกันนี้ก็คือ ของ Tencent Video อีกเรื่องหนึ่งนะคะแล้วก็เรื่อง กลับมาที่เรื่องปัตตภีไร้พ่ายก็เป็นเรื่องที่มีความคาดหวังทางการตลาดสูงอยู่แล้วนะคะของทาง Tencent Video นะคะแล้วก็ความมุ่งมั่นนะคะของเขาคือไม่เฉพาะละครเท่านั้นที่จะติดลมบนเขาส่งเพลงขึ้นมาด้วยค่ะจากเรื่องนะคะทั้งหมดเนี่ยหกเรื่องของเขานะคะละครเนี่ยก็มีเพลงประกอบนะคะประกอบละครถึงทั้งหมดสามสิบแปดเพลงค่ะก็ติดฮิตนะคะลมบนติดลมบนไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นทั้งทั้งภาพทั้งเสียงทั้งบรรยากาศในซีรีส์นะคะเขาใส่ใจเป็นพิเศษเนาะเขาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ตามเนื้อเนื้อข่าวทั้งหลายที่เกี่ยวกับการโปรโมทนะคะซีรีส์ของทาง Tencent Video เขาบอกว่าสิ่งที่จะมาดึงดูดใจให้ของท่านผู้ชมเนี่ยนอกจากดารานักแสดงนอกจากบทละครแล้วนะคะก็ยังมีเรื่องราวของเอ่อรากฐานทางด้านสุนทรียศาสตร์ต่างๆด้วยก็คือบทเพลงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเขาใส่ใจมากๆเลยค่ะซีรีส์นะคะดารานำแสดงก็จะมีทั้งที่เป็นแบบดารารุ่นใหญ่นะคะแล้วก็มารุ่นกลางแล้วก็มารุ่นรุ่นเล็กนะคะก็คืออย่างรุ่นใหญ่ก็คือคุณหูเกอร์เนาะก็ส่งเรื่องบอสซัมชางไฮมาแล้วแล้วก็รุ่นเล็กก็คือเนี่ยแหละค่ะน้องลีโอกับน้องเจ้าจุนไม้นะคะแล้วก็มารุ่นกลางก็คือคุณเจ้าลี่อิงแล้วก็คุณหลินเกิงซินนะคะก็มีทั้งเขาเรียกว่าอะไรด่ะก็มาตั้งแต่ติดดินแล้วก็มามาตั้งแต่ไฮโซหรูหรานะคะแล้วก็มาเรื่องราวของกีฬาความรักก็คือนอกเหนือจากสิ่งที่ดึงดูดหลายๆอย่างแล้วนะคะเขาต้องการจะเสริมสร้างบรรยากาศนะคะในในซีรีส์เนี่ยให้มันเหมือนกับคนดูแล้วอินสุดๆเลยนะคะต่อมาค่ะในรูปแบบนะคะของละครแนวตำรวจเนี่ยก็มีเรื่องที่ติดแบบ top หกอยู่ด้วยนั่นก็คือ Hunting Ice นะคะแต่ว่าคนไทยไม่ชอบใช่ไหมไม่ค่อยชอบแนวนี้ใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้ที่จีนถือว่าเป็นม้ามืดมากๆเลยนะคะส่งมาจากทาง Tencent Video ค่ะซึ่งปกติแล้วนะคะซีรีส์ในแนวตำรวจแนวสืบสวนแนวอาชญากรรมเนี่ยส่วนใหญ่พวกเราจะได้ดูจากทางทางค่าย ไอชีอี ใช่ไหมแต่ว่าสำหรับทาง Tencent Video ในปี สองพันยี่สิบสี่ ส่ง Hunting Ice ออกมานะคะถือว่าเป็น ม้ามืดของปีนี้เลยได้รับดัชนีความนิยมสูงถึง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบ นะคะไม่มีหน่วยอ่ะเขาไม่บอกหน่วยอ่ะอ่ะดัชนีนะจุดนี้นะคะซึ่งเขาวัดจากบนแพลตฟอร์ม Tencent Video นั่นแหละค่ะแล้วก็ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะของรายการละครออนไลน์ของชาร์ตเมาเหยียนในเดือนกุมภาพันธ์ด้วยสำหรับ Hunting Eyes นะคะท่านใดยังไม่ได้ดูก็ลองไปกดกดดูนะเพื่อนๆเพราะอะไรรู้ไหมเราจะได้รู้ไงว่าเออมันติดอันดับหนึ่งที่ที่จีนเขาได้อย่างไรนะคะก็ณจุดนี้ เอ่อถ้าจะบอกนะคะก็ต้องบอกว่าเนื้อหาของบทละครมีคุณภาพสูงนั่นเองค่ะ แล้วก็ดาราที่ที่นำแสดงนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นที่คุ้นเคยกับผู้คนสักเท่าไหร่คืออย่างประเทศไทยเนี่ยไม่ค่อยคุ้นเคย แต่ว่าบอกเลยนางเอกเท่มากนะเพื่อนๆเป็นนางเอกที่เท่มากๆ <laughs> ก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ Hunting Eyes นะคะเรื่องต่อไปนะคะก็จะเป็นในแนวของเออความ comedy นะคะเป็นโซน comedy อย่าง The The Long Season แล้วก็ Happy Face นะคะสองเรื่องสำหรับแนว comedy ก็ได้รับการพูดถึงเป็นอย่างดี แล้วก็ ในปีก่อนนะคะอย่างในปี สองพันยี่สิบสาม เขาบอกว่าเรื่อง Legend of the Magpie Sword นะคะ เรื่องนั้นก็เออไม่ได้เข้าไทยเนาะเรื่องนั้น <laughs> เราไม่ได้ดูนะคะเออน่าน่าเสียดายเหมือนกันก็งั้นอย่าพูดถึงเลยนะคะ ก็อย่างเรื่องนี้แหละค่ะก็ในปีที่แล้วก็สร้างเรตติ้งแล้วก็ความนิยมได้ดี แต่เรื่องนี้ไม่เข้าไทยนะเพื่อนๆอ่ะไม่เป็นไรผ่านไปนะคะ มาถึงเรื่องที่ หก นะคะ เรื่องสุดท้ายนั่นก็คือมาแล้วค่ะน้องหลินอี้ของพวกเรากับโรค เอ แอล เอส นะคะกับ Thank you for warming me นั่นเองซึ่งนำแสดงโดยน้องหลินอี้นะคะ น้ำตาหยดเลยเรื่องนี้อืมดูแล้วก็มีความซาบซึ้งใจกับความรัก แล้วก็ความพยายามอย่างเต็มที่แล้วที่จะมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ให้มีความสุขที่สุดนะคะ คู่กับน้องหลี่หลันตี้เนาะโอ้ยเรื่องนี้เพื่อนๆดูกันจบหรือยังคะดูไปแล้วช่วงสุดท้ายร้องไห้มากๆเลยอะแล้วในยังฉากแต่งงานนะคะ ก็ยังคงมันก็ยังติดตาแอดหวานอยู่ในตอนนี้เลยอะก็เดี๋ยวเอาไว้ค่อยค่อยทำคอนเทนต์มาแล้วกันนะคะ <laughs> ตอนนี้กำลังอยู่แบบวุ่นๆอยู่กับปฐพีไร้พ่ายนะคะสำหรับแอดหวานแต่ว่าหวานก็ดูเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทยอยทยอยทำออกมาพูดคุยกับหลายๆท่านที่เป็นคอซีรีส์แล้วก็ดูเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ เอาเป็นว่าค่ะ นี่ก็เป็น หก เรื่องนะคะที่ไม่ควรจะพลาดแล้วก็ยังมีไตรมาสที่สองก็เตรียมมาได้เลยนะคะ พวกเรารออยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ใช่ไหมคะ พวกเราก็รอรอนะคะซีซั่นสองใส่ไปด้วย <laughs> เรื่องนี้รอสุดๆ แล้วก็ยังมี อีกหลายๆเรื่องเนาะจริงๆแล้วอ่ะก็พวกเราจริงๆถ้ามีดาราที่พวกเราชื่นชอบแสดงอยู่ด้วยพวกเราก็จะดู จะดูก่อนเรื่องอื่นๆนะคะจะมีการจัดลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะแล้วก็เรื่องที่น้องเจ็ดนะคะน้องเซเว่นนะคะคู่กับชิวข่ายนะคะก็รออยู่นะเมื่อไหร่จะ on air สักทีนะคะเขาบอกว่าให้พวกเรารอเนาะรอ stay tuned stay tuned <laughs> นานแล้วก็ยังไม่ออกมาสักทีนะคะนอกจากนี้แล้วเนาะเรื่องที่มันน่าประทับใจมากๆเนาะเพื่อนๆได้ดูเรื่องที่คุณฐานเจียนซื่อกับน้องโจเย่ด้วยใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็คาบเกี่ยวเนาะมันเป็นเรื่องของของช่วงปลายปี ส องพันยี่สิบสาม นะคะเขาก็เลยไม่ได้เอามารวมไว้ในในคอนเทนต์บทความอันนี้นะคะ เอาเป็นว่าอะละค่ะสำหรับในประเทศไทยนะคะ ก็แพลตฟอร์ม วี ที วี Thailand ก็เป็นที่ชื่นชอบ แล้วก็ส่วนใหญ่คนก็ดูกันเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็มีซีรีส์ดีๆ หลากหลายทีมให้พวกเราได้รอติดตามชมกันค่ะ มีความสุขกันมากๆ แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ